วันนี้วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พี่น้องมาจากอำเภอ
เซกา
จังหวัด
บึงกาฬ
อ่ามาจากอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬกางแขนออกดู มียุงบ่
บ่ครับ
ยางทั่วสวนแล้ววันนี้เนาะ
ครับครับ
ไม่มียุงแม่หมอ จำไว้เด้อ สวนที่สวนพวกเจ้ามันจะออกมีดละหนึ่งกิโลมีดละสองกิโลเมื่อไรเนี่ยเมื่อสวนไม่มียุง ให้เช็คที่ยุงเด้อทีนี้เจ้าเบิ้งเบิ้งสวนบ่มีแต่หญ้าทั้งหมดจะว่าแม่นหมอ ถ้ามีแต่หญ้าแบบนี้ถ้าใส่ปุ๋ยเคมีใส่บ่ได้แม่นบ่เนาะ
ครับ
ต้องฆ่าหญ้าซะก่อนแม่นบ่ เพราะเราฆ่าหญ้ามานานครับเราใช้ยาฆ่าหญ้ามาเป็นเวลานาน ใช้ปุ๋ยเคมีมาเป็นเวลานาน เจ้าเจ้าเจ้าลองโกยด้วยมีเห็นหากไหมเจ้าลอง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 เปิดมาด้วยเปิดมาด้วยมีหากบ่กดใบมันออก นู่นครับรากรากยางเต็มที่เลยครับเห็นไหมครับ ดินจะสมบูรณ์ครับจำไว้เด้อ คน คน
ต้นบักคุ้ยงูนี่แม่บ่เห็น
สร้างดินให้มีชีวิต
อันนี้มันบ่ทัน
ดินสร้างผลผลิต เลี้ยงเอ่อเลี้ยงพืช พืชสร้างผลผลิตเลี้ยงคนเพราะนั้นคนพืชดินเนี่ยจะเกื้อกูลกันครับสวัสดีครับ